สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้พาเข้าป่าดอกค่ะ มื้อนี้จูลี่สิพาพี่น้อง ลงมาริมแม่น้ำนี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าพระเอกลาวบอกจูลี่ว่าลาวเห็นอีโก้ อีโก้นี่เหยี่ยวติฮะ ลาวเห็นอีโก้ ลาวบอกว่าเจ้าลองลงไปเบิ่งแหน่ว่าซั่น ถ้าเทียปลามันขึ้นมาวางไข่แล้วว่าซั่น สิได้ถ่ายให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งว่าซั่น จูลี่เลยพาพี่น้องลงมานี่แหละเนาะค่ะเนาะ ตามมาเบิ่งนำกันค่ะ นี่มาฮอดแล้วค่ะ เอาน้ำมันคือสูงแท้บัดนี้พี่น้อง คืออยู่บ่เนาะบัดนี้ น้ำเป็นสีลายๆ ค่ะ สิทันได้มีปลาขึ้นมาวางไข่แล้วไปเนาะค่ะเนาะ ภูเขากะหมอกบังค่ะ เมฆบัง หมอกบัง เหลียวบ่เห็นภูเขาดอกค่ะ พู้นน่ะ เมฆหมอกต่ำๆ ค่ะ โอ้ น้ำสูงค่ะพี่น้อง น้ำหลายค่ะมื้อนี้ ย้านบ่คืออยู่นี่ อันนี้เป็น บ่แม่นแม่น้ำสายหลักเด้อค่ะ อันนี้เป็นสายย่อยที่มันแตกออกมาจากสายหลักซื่อๆ สายหลักสิอยู่พุ้นค่ะ พุ้นน่ะ สายหลักสิอยู่หม่องพุ้นค่ะ อันนี้แค่สายย่อยมันค่ะ มันแตกออกมาค่ะ นี่ เดี๋ยวจูลี่สิลองรอเบิ่งจักหน่อย ถ้าเทียเห็น ถ้าเทียเห็นมีปลา ช่วงนี้เป็นช่วงปลาเริ่มสิขึ้นมาวางไข่ค่ะ อันนี้ฮอยกวาง ฮอยกวางค่ะ ฮอยกวาง นี่ กวางมันคือสิมากินน้ำเบิ่งทรงเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวจูลี่รอเบิ่งแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เบิ่งว่าสิมีปลาจักหน่อยบ่ คันมีสิได้ถ่ายให้พี่น้องทางบ้านเบิ่ง ถ้าบ่มีก็ไว้มันขึ้นมาจั่งค่อยสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันต่อค่ะ รอเบิ่งสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ บ่ทันได้เห็นโตปลาเลยค่ะพี่น้อง สงสัยสิบ่ทันได้ขึ้นมาเบิ่งทรงอะ ปลาแซลมอนเนาะค่ะ ปลาแซลมอน แต่บ่ทันได้เห็นโต เดี๋ยวไว้มื้อลุนเฮาจั่งค่อยมาเบิ่งใหม่ เดี๋ยวมื้อลุน เดี๋ยวมื้อลุนมาจอบกันใหม่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิบ่เห็นมีค่ะ มื้อนี้ ให้เบิ่งสภาพ ให้เบิ่งวิวไปซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ซั่นละเนาะค่ะเนาะ พูดถึง จูลี่เห็นอันนกอินทรีหัวก็บินผ่านไปค่ะ ถ่ายบ่ทัน คือจั่งพระเอกลาวบอกนั่นล่ะค่ะ ลาวบอกว่าลาวเห็นนกอินทรีแล้ว ถ้าแม่นเห็นนกอินทรีมันมา เริ่มมาก็แสดงว่าปลาก็เริ่มสิใกล้ ปลาเริ่มใกล้สิขึ้นแล้วค่ะ แต่จั่งที่บอกจูลี่บ่ทันได้เห็นเนาะค่ะ เห็นแต่นกอินทรีบินผ่านหว่างหนึ่งหั้นนะ ซั่นละสนะเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้เห็นปลาขึ้นมาวางไข่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้จั่งค่อยถ้ามาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่สิพามาจอบใหม่ดอกมื้อลุนน่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ซั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง บ่ทันมีดอกค่ะปลาเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย